จงหา
ไม่ใช่ของจริง
นี้เราก็จะเห็นเขา ที่
ของเรา
พระ
เดี๋ยวก่อนของ
อาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง
เนี่ย
แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่
ไม่ หน้าจอ ไปกล้องก่อน
พระอาทิตย์
ครับครูก้อง
แฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่ ให้ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ซอย5 ตันอ่ะมันอยู่ซอยแล้วเราต้องอยู่
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามา ในยามเช้า
แล้วก็จะมีสี่แยก
ส่ง แสงให้เราอบอุ่นสบา
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวสามแยก
ยสบายสบาย
เลี้ยวขวาตรงมาเลย
เขาลอยข้ามเราไป
พบไป บ้านคนหนึ่ง
ลมหายไปในยามเย็น
ซ้ายมือ
พรุ่งนี้เราก็จะ
ซอย
จะเห็น
เห็นเขา
ทาวน์เฮาส์
ที่เดิม
เลี้ยวขวามือ
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
แก้มแดงแดง
แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง
แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู
ลูกศรอยู่ไหน
ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่
พระอาทิตย์ก็ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
นี่สวัสดีครับเด็กๆทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับพร้อมๆกันเร็วนี่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนี่เด็กๆ KT ห้องอะไรเอ่ย ห้องอะไรนะ ห้องไทเกอร์ปรบมือให้หน่อยเร็ว
อยู่ยะอยู่ยะยะอยู่
หุยเสียงนกอะไรฮะ
มีปากกาด้วย
นกอีกา
เสียงนกกาเหรอโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆเด็กๆทุกคนเช้านี้อากาศแจ่มใสสดชื่นบ้านใครเมื่อวานฝนตกบ้างเอ่ยยกมือขึ้น ฝนตกฝนตก เฮ้ย ฝนตก บ้านคุณกูก้องก็ฝนตกเช้านี้ใครตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแล้วยกมือขึ้น
หนู
โอ้โหหนู เช้านี้ใครตื่นมาแล้ว ทานข้าวหมดจานเลยยกมือขึ้น โอ้ยเก่งทุกคนเลยเช้านี้ใครตื่นมาดื่มนมหมดกล่องแล้วยกมือขึ้น
ครู
โอ้โห แล้วเช้านี้ใครตื่นมาแล้วกินลูกอมกับช็อกโกแลตแล้วยกมือขึ้น โอ้ยไม่มีใครเลยเก่งมากเลย ปรบมือรัวๆกันไปเลยนี่ โอ้โหเด็กๆเก่งมากเลยเด็กๆไม่กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์โอ้โหสุดยอดกูก้องยกนิ้วไว้เลย สุดยอดนี่มาเช้านี้เรามาออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์กันดีกว่ามาก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมกันมาวันนี้มาเรามายืดเส้นยืดสายกันก่อนมาเร็ว
กู
จ้า
ก้อง
นี่มาเด็กๆมายืนขึ้นกางแขนกางแขน ยืนเสร็จแล้วกางแขนเลย ยืนเสร็จแล้วกางแขนเลย อ้าวพร้อมนะครับ บิดซ้ายขวาทั้งหมด10 ครั้งนะเตรียมตัวไป1 2 3
สาม สี่
4
ห้า หก
6
เจ็ด
7
แปด
8
เก้า
9 10นี่ต่อไปกำแขนทั้งสองข้างยืดไปข้างหน้าเลยเตรียมตัว1
หนึ่งสองสาม
2 3 4 5 6 7
เจ็ด
8
แปดเก้า
9
10
10เก่งมากต่อไปเอามือแตะไหล่ครับผมเอามือแตะไหล่เลยมือแตะหัวไหล่ของเราไว้นะไปหมุน1 2
สอง
3
หก สี่
แปดเก้า
4
ห้าหกเจ็ด
สิบ
5
แปดเก้า10
6 7 8 9 10โอ้โหเก่งมากเลยต่อไปมือจับเอวมีเอวหรือเปล่าดูที่มีเอวหรือเปล่าเอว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 นะมีเอวกันหรือเปล่าดูที่มีเอวหรือเปล่า ต่อไปมือจับเอวไปบิดซ้ายขวาสลับกัน1 2
หนึ่ง สอง สี่
3
สามหกเจ็ดแปดเก้า10
4 5
หก
6
เก้าสิบ
7 8 9 10นี่สวัสดีเด็กๆที่มาใหม่ด้วยนะครับเอาต่อไปเอามือจับหัวเข่ามือจับหัวเข่ามือจับหัวเข่าของเรา ก้มลงจับหัวเข่ากันนะยืดงอสลับกัน1 2
สอง
3
สาม
4
สี่
5
ห้า ทำไม่หก
6 7
เจ็ด
8
แปด
9 10 โอ้โหเก่งมากเก่งมากต่อไปสะบัดมือสะบัดมือก่อนสะบัดมือสะบัดมือ10
สิบ
ครั้งไป
หนึ่ง สอง
1 2 3
สาม
สามสี่ห้าหก
4
แปดเก้า
เจ็ด
5 6 7 8 9 10ต่อไปสะบัดขาสะบัดขา1 2 3
3
4 5 6 7 8 9 10โอ้โหเก่งมากต่อไปมือจับเอวหมุนเอวหมุนเอวหมุน1
เอวหมุนเอว
2 3 4
6
5 6
เอวจับเอว
7 8 9 10นี่ต่อไปขย่งปลายเท้านะขย่งปลายเท้านะ1
ยิงไปเท้ายิงไปเท้า
3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหเก่งมากต่อไปยืนขาเดียวยกขาหนึ่งข้างยกขาหนึ่งข้างนะข้างไหนก่อนก็ได้จะเป็นซ้ายหรือเป็นขวาก่อนก็ได้นะครับเด็กๆไปเต็มตัว กางแขน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหมีใครล้มหรือเปล่าตัวนี้มีใครล้มไหม ต่อไปสลับข้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคปรบมือให้กับตัวเองหน่อย นี่ เก่งมากเลยครับเด็กๆเก่งมากเลยเก่งทุกคนเลยนี่เก่งทุกคนเลย นี่
ยังไม่มีที่นั่งอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆคิดถึงโรงเรียนหรือเปล่า
คิดถึงมากเลย
คิดถึงมากเลย <laughs> ครูก้องก็คิดถึงเด็กๆทุกคนเลยนี่วันนี้ครูก้องมีกิจกรรม มี กิจกรรมก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมนั้น เด็กๆทราบหรือเปล่า ว่า
เอาไปฟัง
อะไรในอวัยวะร่างกายของเรานั้นเอาไว้เคี้ยวอาหาร อะไรเอ่ย เอาไว้กัด นะ
เพราะว่ามันช่วยย่อยแล้วก็ให้มันเป็นที่ฟัน
ก่อนจะไปถึงกระเพาะมีอะไรอีก ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ปาก
ปอดขึ้นมาอีกขึ้นมาก่อนปอดอีก
อาหาร ค่ะ แล้วก็
อะไรอีก
ขึ้นมาอีกแบบนี้เนาะขึ้นมาอีก
ถูกต้องฟันของเรานี่เองเอามาฟังกันดู ไปเตรียมตัวเต้นกันเลยมาเร็ว เตรียมตัวเต้นกันหน่อย เอามาเต้นกันเลยเด้อ
อย่าฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน แล้วเธอนั้น
ใหญ่อะ
จะฟันแข็งแรงอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะทุกคน
อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะ ไม่ฟันนะ
อย่าฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น
จริงหรือเปล่ายาย
จะฟันแข็งแรงอย่าฟันแข็งแรง
เอาสะบัดมือสะบัดมือ
ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกทุกเช้า
เอาแกว่งแขนแกว่งแขนเร็ว
ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรงอย่าฟันแข็งแรงเธอต้องแปรง
เอายืดสลับกัน
นี่เลย
ฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกทุกเช้า
เอาสะบัดมืออีกรอบนึง
ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น
อ่ะสะบัดมืออีกรอบ
เอาหมุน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 
จะฟันแข็งแรงอย่าฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟัน
เก่งมากเลยเด็กๆทุกคน
นอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกทุกเช้า
เอา
ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน
อยู่หน้าจอเดี๋ยวมาเรียนเอาเนี่ย
แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง
เอาปรบมือ
จะฟันแข็งแรง เธอฟันแข็งแรง
เย้
เย้
เก่งมากเลยปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับผม
ตบมือตัวเอง
นี่เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้มีฟันแข็งแรงแล้วในเพลงก็บอกมีฟันแข็งแรงแล้วเด็กๆทราบไหมครับ ว่า
ครูก้องค่ะ
ฟอฟันของเรานี่ ฟอฟันของเราเนี่ย
นี่นี่นี่ทำ
เป็นฟันน้ำนมตอนนี้ที่เด็กๆมีเนี่ยมีทั้งหมดกี่ซี่ครับมีทั้งหมดกี่ซี่เอ่ย
ครูก้องค่ะ ครูก้องค่ะ
นี่
ขา
ครูก้องค่ะ
สามสาม สี่ห้า
นี่
อุ้ยบรรดาก็มีฟันเด็กๆทุกคนก็มีฟัน
ครูก้องค่ะ
ป๋า
ห้า 11 12 13 14 4
กำลังจะขึ้นแล้ว
แล้ว
เด็กๆบางคนฟันน้ำนมอาจจะหลุดแล้วบางคนอาจจะมีฟันแท้ขึ้นมาแล้ว
นี่ก้องครับก้องนะ
ครับผม
ครูก้องค่ะ ครูก้องค่ะ ครูก้องครูก้อง
เดี๋ยวนี่ยิงเลยยิงเลย
ครูก้อง ครูก้องค่ะ
เด็กๆก็ได้กับ
ครูก้องค่ะ
ว่าไงคะ
ครูก้องค่ะ ครูก้องค่ะ
ต้องฟังไม่รู้เรื่อง
ว่าไงคะ
ก็คือหนูอ่ะก็คือหนูอ่ะฟันใกล้จะหลุดแล้วค่ะว่าหนู5 ขวบแล้ว
โอเคทีนี้เด็กๆมาฟังคุณครูนะคุณครูก้องจะบอกให้ว่าตอนนี้เด็กๆเป็นเด็กอยู่
รีบปวดเออครับ
เด็กๆจะมีฟันน้ำนมทั้งหมด20ซี่ว้าว ตอนนี้นะเด็กๆมีฟันทั้งหมด20ซี่แต่พอเด็กๆโตขึ้นมา
จริงเหรอ
อายุ7ขวบหรือ8ขวบ10ขวบบางคนก็ฟันน้ำนมจะค่อยๆหลุด จะกลายมีพี่ฟันแท้ของเราขึ้นมานี่พี่ฟันแท้พี่ฟันแท้ของเราก็มีทั้งหมด32ซี่ นี่
นี่
ฟันแท้ของเราทั้งหมดจะมี32ซี่นี่ กล้องแปลงร่าง นี่ จะมีทั้งหมด32ซี่นี่ 32ซี่
เราเข้าไปในฟันเลยอ่ะ
โดยจะแบ่ง
ไม่ถึงเลยอ่ะ
ดูนะ โดยจะแบ่งเป็นฟันอะไรเอ่ยฟันกรามนี่ฟันกราม ฟันเคี้ยวฟันเคี้ยว ฟันกัดนี่ฟันกัดที่อยู่ข้างหน้านี่เองนี่ฟันกัดเห็นไหมเห็นไหมฟันที่กัด จะบางๆแหลมๆฟันเคี้ยว อยู่ด้านข้างส่วนฟันกราม จะคอยไว้เคี้ยว ชิ้นไหนที่เราเคี้ยวไม่ออกก็จะส่งมาฟันกรามแล้วเราก็จะกลืนลงไปในกระเพาะนี่แล้วเด็กๆทราบหรือเปล่าวิธีแปรงฟันนั้น เราแปรงยังไง นี่ก่อนเราจะแปรงฟันเราจะต้องบีบอะไรด้วยเอ่ย
ใจเท่านี้ สีฟัน
บีบยาสีฟันแค่นิดเดียวก็พอนะไม่ต้องบีบเต็มอะไรเต็มแปรงเลยบีบแค่เท่าถั่ว เม็ดถั่ว บีบ แล้ว ก่อนเราจะแปรงฟันนี่ เราจะต้องแปรง ครับผม เราจะต้องแปรงซี่ที่อยู่ข้างในก่อนโอเคไหมครับ เราจะต้องแปรงซี่ที่อยู่ข้างในก่อนวิธีการแปรงเราจะต้องแปรง ที่ฟันสีขาวนี่ฟันสีขาวเห็นไหม นี่ฟันสีขาวและก็ที่อะไรด้วยเอ่ย
ปุย
ที่อะไรเอ่ย
แล้ว
ที่เหงือกนี่ที่เหงือกนี่เองนี่
ไหนอ่ะ ไหนเหงือก
ครูก้องคะ
ว่าไงคะ
ก็คือบียาสีฟันแล้วก็
บีบยาสีฟันแปรงซี่ที่อยู่ข้างในก่อนแปรงวิธีการแปรงที่ฟันและก็ที่เหงือกนี่โดยถูถูถูเป็นวงกลมถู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 นับ1 ถึง 10แล้วก็เปลี่ยนซี่นับ1 ถึง 10แล้วก็เปลี่ยนซี่นับ1 ถึง 10แล้วก็เปลี่ยนซี่จนทั่ว ทั้งบนและล่างแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาแปรงข้างในกันโอเคไหมครับนี่แปรงแปรงแปรงถูถูนับ1 ถึง 10นับ1 ถึง 10จนครบทั้งหมดกี่ซี่เอ่ย ถูกต้องจนครบทั้งหมด20ซี่หรือบางคนอาจจะมี21 22ก็แล้วแต่นะครับนี่ นอกจากเราแปรงฟันแล้วเรา กินช็อกโกแลตได้หรือเปล่า ช็อกโกแลตได้ไหมครับ
ครูก้องคะแล้วฟันก็สะอาดเลย
ใช่ถูกต้องฟันสะอาดเลยเด็กๆลองยิ้มลองยิ้มสวยๆกูก้องดูหน่อยกูก้องดูที่ว่าฟันของใครฟันของใคร หายไปแล้วบ้างโอ้โหเด็กๆทุกคนมีฟันครบเลยกูก้องปรบมือให้ นี่ ยิ้มสวยกันเลยทุกคนนี่ นอกจากเรารู้วิธีการแปรงฟันแล้ววันนี้ แล้วเด็กๆยังจำท่าทางการล้างมือกันได้อีกหรือเปล่า เห็นไหมคุณพ่อคุณแม่ของใครไปฉีดวัคซีนแล้วยกบ้างยกมือขึ้น
โอ้ยอ่ะหนูไม่ชอบกินสีขาว
โอ้ เด็กๆคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะไปฉีดวัคซีนแล้วแต่เด็กๆก็มีวัคซีนของตัวเองนะรู้หรือยัง
เวลาฉีดวัคซีนเนี่ยไม่เจ็บเลย
เด็กๆมีวัคซีนพิเศษก็คือวิธีการล้างอะไรเอ่ย
ครูก้องค่ะ ครูก้องค่ะ
ใครฉีดวัคซีนคะ
ก็คือหนูก็ฉีดวัคซีนไปหลาย ครั้งแล้ว
เด็กๆบางคนอาจจะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในช่วงนี้นะครับนี่แต่วันนี้กูก็มีวัคซีนอีกหนึ่งตัวให้เด็กๆทุกคนเลย วัคซีนนั้นก็คือการล้างมือบ่อยๆและก็สวมใส่อะไรเอ่ย สวมใส่แมสถูกต้องปรบมือ โอ้โหเก่งมากเลยนี่ใส่
ครูก้องคะ
ว่าไงคะ
ชิวแมส
สวมใส่แมสชิวหรือสวมใส่แมสเด็กๆมา เรามาทบทวนกันอีกครั้งการล้างมือมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนแล้วนะครับ
7
ขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งเอาอะไรเอ่ย เอามือมาถูกัน ขั้นตอนที่สองถูหลังมือ ขั้นตอนที่สามเอามือมาไฟนี่ล่องมือ
อืม
ขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนที่สี่กำหนึ่งข้างถูแบหนึ่งข้าง กำหนึ่งข้างแบหนึ่งข้างถูถูถูขั้นตอนที่ห้าเอาใครตีลังกาแล้วนั่นน่ะน้องคินนะน้องคินตีลังกาแล้วยิงเลย นี่ เอาขั้นตอนที่หก ขั้นตอนที่ห้าหัวแม่มือนะครับหัวแม่มือ
ครูก้องคะ
ค่ะ
ก็คือหนูมีที่พัดอ่ะแล้วหนูอ่ะ มีที่พัดแล้วก็มีลูกอ่ะลูกที่ล้างมืออ่ะแล้วก็
โอเค
ติดอยู่ตรงนั้นอ่ะแต่หนูไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแล้ว
ขั้นตอนที่หกขั้นตอนที่หกเอามือแหลมแหลมเอามือแหลมแหลมหนึ่งข้างแบหนึ่งข้างถูร่องนิ้วร่องเล็บของเรานี่เอง ขั้นตอนที่เจ็ดกำมือหนึ่งข้างถูตรงข้อมือ เก่งมากนี่อ้าวเด็กๆจำกันได้แล้วนะเดี๋ยวเราไปเต้นท่าทางประกอบเพลงกันโอเคไหมครับถ้าใครพร้อมแล้วขอเสียง เย่ดังๆหน่อยหนึ่งสองสาม โอเค ไปเราไปเต้นพร้อมๆกันเลยล้างมือบ่อยๆ
เที่ยวไข่ แข็งอะไร
ล้างมือบ่อยๆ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  ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
ต้องไปดูไปทั้งเพศ
ขอทางสักนิดขอทางสักนิดทำไมต้องล้างมืออยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลยจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือจะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆแต่ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาลำนิ้วมือถูฝ่ามือ ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูวางฝ่ามือ
ตอนที่หกแล้ว
ข้อที่เจ็ดถูวางรอบๆข้อมือ ทำกัน เรา ล้างมือบ่อยๆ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  ไม่ยากไม่ยากนิดมาล้าง อย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมาเริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือป้องกัน ต่างติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถูกวิธี
ดีดีเต้นดีๆทำมือเหมือนครูก้อง
แต่ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
ข้อที่หนึ่ง
มาคู่กัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอานิ้วมือถูฝ่ามือ ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาไว้นิ้วกลางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวางรักเราข้อมือ ทำประจำเราดีดี ล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคได้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดดีที่สุดแถมยังประหยัดที่สุดเลย ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือบ่อยๆนะครับจะได้ปลอดภัยจากโควิด -19 ครับ
นี่ล้างมือบ่อยๆ ไปเตรียมตัวอีกหนึ่งเพลง ไป กระทืบเท้าขยับเท้าเลย
If you're happy and you know it, clap your hands.
เอาปรบมือ
If you're happy and you know it, clap your hands.
ปรบมือ
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands.
ปรบมือ
If you're happy and you know it, stomp your feet.
กระทืบเท้า
If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. Happy and you know it, shout hooray.
ฮูเล่
If you're happy and you know it, shout hooray.
ฮูเล่
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray.
ฮูเล่
Happy and you know it, do all three.
ปุ๊บปุ๊บอึ๊บอึ๊บฮูเล่
If you're happy and you know it, do all three.
ปุ๊บปุ๊บอึ๊บอึ๊บฮูเล่
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
ปุ๊บปุ๊บอึ๊บอึ๊บฮูเล่ สะบัดมือสะบัดมือ สะบัดมือใส่เอวด้วย สะบัดมือใส่เอวด้วย เร็วใกล้แล้ว เอาเตรียมตัว
If you're happy and you know it, clap your hands.
ปรบมือ
If you're happy and you know it, clap your hands.
ปรบมือ
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it,
ปรบมืออีกหนึ่งครั้ง
If you're happy and you know it, stomp your feet.
กระทืบเท้า
If you're happy and you know it, stomp your feet.
กระทืบเท้า
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, show hooray.
ฮูเล่
If you're happy and you know it, show hooray.
ฮูเล่
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, show hooray.
ฮูเล่
If you're happy and you know it, do all three.
ปึ๊บปึ๊บตึ๊บตึ๊บฮูเล่
If you're happy and you know it, do all three.
ปึ๊บปึ๊บตึ๊บตึ๊บฮูเล่
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
ปึ๊บปึ๊บตึ๊บตึ๊บฮูเล่เก่งมากเลยปรบมือหน่อยเร็ว นี่ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ โอ้โหเก่งมากเลยวันนี้ โอ้โหเป็นไงกันบ้างครับเด็กๆทุกคน นี่ เหนื่อยไหมฮะ เหนื่อยไหมเอ่ย เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยเหรอ <laughs> นี่วันนี้เราก็มากันช่วงท้ายชั่วโมงแล้วนะฮะ วันนี้ เราใกล้จะเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้เรามาประนมมือพร้อมๆกันเร็ว
เล่เล่เล่
อ้าวขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เด็กๆทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับผม
Kru Kong คะ
บ๊ายบาย
Kru Kong คะ
โบกมืออำลา พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye หมดเวลา bye bye นะเธอ ยิ้มกันหน่อยสิเธอโบกมืออำลา พบกันวันหน้ายิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye
Kru Kong คะ